มีข่าวโด่งดังตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ ว่าเกาหลีใต้นั้นได้เพิ่มชั่วโมงทำงานเป็น หกสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ โดยมีกฎหมายใหม่ให้ทำงานนานมากขึ้น แต่ว่าก็จะให้พักนานมากขึ้น โดยที่เกาหลีใต้นะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่ประชากรนั้นทำงานหนักมากที่สุดในโลก โดยเมื่อปี สองพันสิบเก้า ประเทศเกาหลีใต้ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีประชากรทำงานหนักมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มประเทศสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลเกาหลีได้ออกกฎหมายลดหย่อนชั่วโมงทำงานลง แล้วก็ส่งผลให้ตำแหน่งประเทศที่มีชั่วโมงทำงานสูงสุดหล่นมาอยู่เป็นอันดับที่สี่แทน แต่ว่าผลสำรวจก็ยังชี้ว่าคนเกาหลีใต้ในปัจจุบันยังคงทำงานอย่างหนัก ติดอันดับท็อป ไฟว์ ของโลก หรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าชั่วโมงต่อปี ซึ่งถือว่าสูงมากเลยทีเดียว หากเปรียบเทียบกับสมาชิกหลายๆประเทศในยุโรป โดยเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา รัฐบาลของเกาหลีใต้ก็ได้ออกมาประกาศถึงกฎหมายใหม่ ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงกลางปี โดยจะปรับจากกฎเดิมของรัฐบาลชุดเก่า ที่กำหนดไว้ว่าลูกจ้างพนักงานทำงานได้ ห้าสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์แทนโดยจะมีเงื่อนไขพ่วงว่าการปรับรูปแบบในลักษณะนี้จะทำให้ลูกจ้างแรงงานสามารถเลือกโหมดการทำงานได้แบบอิสระเพิ่มมากขึ้น หรือทำงานนานขึ้น แต่ถ้าได้หยุดหรือลาพักก็จะสามารถลาได้นานขึ้นด้วย โดยลีจุงซิก รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ารูปแบบการนับการทำงานแบบปัจจุบันที่มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปดโดยรัฐบาลชุดเก่าซึ่งเป็นกลุ่มตรงข้ามส่งผลเสียหลายอย่าง เพราะว่าการนับชั่วโมงแบบเดิมที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นกำหนดให้ลูกจ้างพนักงานทำงานในเวลาปกติได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมง และเผื่อการทำงานล่วงเวลาหรือ โอ ที เอาไว้ที่ สิบสอง ชั่วโมง รวมเป็นสูงสุดห้ามเกิน ห้าสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งการนับชั่วโมงแบบนี้ทำให้ทางการไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าบริษัทหรือองค์กรนั้นให้พนักงานทำงานจริงกี่ชั่วโมง และทำงานล่วงเวลากี่ชั่วโมง เพราะระบบจะนับรวมกันไปเลย เพียงแค่ต้องไม่เกิน ห้าสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งพนักงานอาจจะไม่ได้รับค่าจ้างในการทำงานล่วงเวลา รวมถึงบริษัทก็สามารถหลีกเลี่ยงการเสียค่าปรับจากการใช้งานพนักงานเกินเวลาอีกด้วย โดยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่ารูปแบบการนับชั่วโมงทำงานแบบใหม่ที่อาจจะดูเหมือนเยอะขึ้น คือสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่การนับชั่วโมงทำงานแบบนี้มีข้อดีคือตัวพนักงานจะสามารถเลือกเก็บชั่วโมงทำงานให้สั้นและยาวได้ตามช่วงเวลาที่ตัวเองนั้นต้องการ ช่วงไหนงานเยอะก็ทำงานเก็บชั่วโมงต่อเนื่องไปเลย ส่วนช่วงไหน งานไม่เยอะก็ไม่ต้องทำเยอะ นอกจากนี้คนที่เข้างานเป็นกะก็ออกกฎใหม่ให้มีการพักระหว่างกะได้นานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง ซึ่งพนักงานสามารถเลือกลางานหรือพักงานได้ยาวขึ้น โดยรัฐจะจัดทำระบบที่เรียกว่า Working Hour Safety System หรือระบบประหยัดชั่วโมงทำงานที่คนทำงานจะสามารถเข้าระบบไปบันทึกวันลาหยุดยาวที่เกิดจากการทำงานล่วงเวลาเอาไว้ก่อนหน้า เข้ากับวันหยุดราชการและลาไปเที่ยวได้นานขึ้นกว่าแต่ก่อน โดยหลังจากข่าวนี้ถูกประกาศออกไป กระแสตอบรับจากประชาชนส่วนมากก็เป็นไปในทางลบ พนักงานแรงงานเอกชนในเกาหลีใต้หลายคนได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าการปรับแก้ชั่วโมงการทำงานลักษณะนี้ไม่ได้แก้ปัญหาการทำงานล่วงเวลาที่ตรงจุด และในทางกลับกัน การบังคับให้แรงงานต้องทำงานต่อวันนานขึ้น และขายฝันชวนเชื่อว่าทำงานเก็บชั่วโมงเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้พักทีเดียวยาวๆนั้น ไม่ได้ช่วยให้คนทำงานรู้สึกดีขึ้นเลย ในทางกลับกัน สิ่งนี้เหมือนการหลอกให้ทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหาก ซึ่งในอีกฟากหนึ่ง กระแสข่าวชาวเน็ตในเกาหลีใต้ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่ว่ารัฐบาลจะปรับแก้กฎหมายชั่วโมงการทำงานยังไง สุดท้ายพวกเขาก็ต้องทำงานหนัก ทำงานหนักและก็คงทำงานหนักต่อไป โดยชั่วโมงการทำงานตามกฎหมายขั้นต่ำไม่ได้กระทบอะไรต่อชีวิตของพวกเขาที่ต้องทำงานเกินเวลาจริงมานานมากแล้ว โดยเกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีชั่วโมงการทำงานตามกฎหมายมากที่สุดในโลก คือ หกสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือ สิบสามจุดแปด ชั่วโมงต่อวัน ไม่รวมการทำงานล่วงเวลา และเป็นประเทศที่มีการแข่งขัน และกดดันสูงมากแห่งหนึ่งของโลก หลังจากกระแสต่อต้านหลายฝ่ายเกิดขึ้น ภายหลังจากการแถลงข่าว รัฐบาลก็ได้ออกมาชะลอการนำร่างกฎหมายเข้าที่ประชุมสภา และอาจจะมีการประชุมเพื่อถกเถียงถึงรูปแบบการนับชั่วโมงการทำงานแบบใหม่อีกครั้งซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำงานที่หนักมากของชาวเกาหลีใต้ในปัจจุบัน ได้ส่งผลต่ออัตราการเกิดของประชากรเกาหลีใต้ในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีให้หลัง จำนวนคนเกิดในยุคนี้มีน้อยกว่าจำนวนคนแก่และคนตายต่อปี โดยคนเกาหลี โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่น Gen Y ถึงกับมีสโลแกนประจำตัวที่เป็นคำแสลงภาษาเกาหลีว่า삼포세대 หรือแปลว่ากลุ่มเจเนอเรชันที่ล้มเลิกความตั้งใจในสามอย่าง คือไม่ต้องการมีคนรัก เพราะต้องทำงาน ไม่มีเวลาไปหาแฟน ไม่ต้องแต่งงาน แล้วก็ไม่ต้องมีลูก ซึ่งแนวคิดลักษณะนี้กำลังส่งผลให้จำนวนประชากรในเกาหลีใต้นั้นลดลง และส่งผลต่อตลาดแรงงานในปัจจุบัน และอนาคตอันใกล้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าการทำแบบนี้เพิ่มความเครียดแล้วก็กดดันให้กับประชากรมากกว่า บางคนบอกเวลางานเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าประสิทธิภาพจะดีซะหน่อย จี ดี พี ฝั่งยุโรปเทียบเวลาทำงาน เขาทำงานน้อยกว่าอีก ยืดหยุ่นกว่ามาก แต่งานที่ออกมาก็ดี เวลาที่ดีไม่ใช่เวลาทำงาน แต่ต้องมีเวลาพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีเวลาพักผ่อน ต่างจากวัฒนธรรมเอเชีย ความเหนื่อยล้า สุดท้ายคนก็จะทำงานด้วยความพร้อมที่ลดลง และประสิทธิภาพก็ลดลงมากขึ้นเรื่อยๆ หนุ่มสาวเกาหลีใต้คนรุ่นใหม่ อยากจะย้ายประเทศมากขึ้นสินะ บางก็ว่าจะขายระบบ Working Hour Saving System เอาใจลูกจ้าง แต่กลัวจะกระทบนายจ้างกลุ่มทุนใหญ่ ก็เลยต้องออกมากะครึ่งๆกลางๆ บางก็ว่าค่าตอบแทนเป็นไปตามอัตราค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น ทั้งเงินเฟ้อ ค่าล่วงเวลา แบบนี้ก็น่าจะวินวินทั้งสองฝ่าย บางก็ว่าให้เวลาพักนานขึ้นคือยังไงเนี่ย ในเมื่อหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางคนบอกว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วยเลย ถ้าต้องให้ทำงานต่อวัน วันหนึ่งเพิ่มขึ้น แบบนี้ก็ไม่ไหว ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต ร่อยหรอลงเรื่อยๆ การทำงานแบบหนักแล้วก็หักโหม ตื่นมาก็ล้า แล้วก็ต้องไปทำงานอีก ต่อให้ชดเชยมีวันหยุดเพิ่ม ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สุขภาพก็เสียไปแล้ว จากวันที่เหนื่อยล้ามามาก คงจะไม่ฟื้นตัวขึ้นง่ายๆหรอก บางคนบอกว่าสงสัยจะอยากให้ จี ดี พี แซงหน้าญี่ปุ่น ก็เลยทำแบบนี้กับคนเกาหลี แบบนี้สงสัยจะอยากลดจำนวนประชากรในประเทศละมั้ง ทำงานหนักแบบนี้สินะ วันๆไม่ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองเลย ตื่นมาทำงานแล้วก็เลิกงาน หลังจากนั้นก็ต้องรีบนอน ไม่อย่างนั้นก็พักผ่อนไม่พอ ตรรกะอะไรเนี่ย เวลาก็มีเท่าเดิม แต่กลับให้ทำงานด้วยชั่วโมงทำงานที่มากขึ้น แล้วจะเอาเวลาที่ไหนมันพัก งงมากที่บอกว่าพักนานขึ้นนั่นจะนานขึ้นยังไง บางก็ว่าเกาหลีคงจะเจริญแล้วก็รวยกว่าหลายๆชาติ เพราะว่าทำงานหนักแบบทุ่มเท แต่ถ้าเลือกได้ขอเป็นแบบมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีเวลาพักผ่อนน่าจะดีกว่า